ทำไมเดี๋ยวกูทะเลาะไอ้เหี้ยตีกูเอ้ยกูจะตายเพื่อนมันช่วย
เหี้ย
กูโดน
อะไรอ่ะน้ำมันหน้ากูมืด เหี้ยแล้ววะ
กูรู้สึกปวดหัววะ
กูดูดิกูจะล้มกูจะล้มกูจะล้ม
กูดูมึงอยู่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 เพื่อน
อุ้ยแล้วเราไม่มีกระดองเต่าอ่ะลงไงวะฝากด้วยนะฝากชุบกูด้วย ฝากชุบกูด้วย โอเคโอเค
ฝากชุบกูด้วยเหี้ยอะไรวะ
เอาแล้วเปลี่ยน
บนจุดไฟ
ล่วงอื้อตายอื้อ โดดไม่ถึงอ่ะต้องให้นนโดดละ
โอ้เฮีย กูจะไปอีกเหรอ
ต้องให้นนโดดละ
สวัสดีครับคนไทย
ใครหิวมากินตรงนี้ได้นะกูย่างเนื้อไว้
เราสร้างต่อไม่ได้วะแป๊บนึงนะลองสร้างต่อดิ
ไอ้กวางไอ้เหี้ยแม่งมองหาพ่อมึงเหรอ
ลงไงวะลืมแล้ว
มองไปที่น้ำอ่ะ ไม่ต้องใช้กระดองเช็ควิ่งเปล่าๆแล้วมองไปที่น้ำไปซะมองไปที่น้ำอย่างเดียวแล้วก็กดเดี๋ยวไปดู กับคลิปค้างไว้
อ๋อกันตายอ่ะ
กีฬา
นี้แม่งน่าสร้างบ้านไว้หน้าถ้ำตรงนู้นว่ะ เดินเรียบริมทะเล
จำได้ว่าเดินเรียบริมทะเลเว้ย
ไอ้ที่มีจระเข้
เออ
เฮ้ยโดดไปแล้ว
ไปอ่ะ
อุ้ยเฮ้ยเช็ครอดว่ะ
เช็คมาชุบหน่อย
แต่ผมเลือดไม่พอผมโดดยังไงก็ตายว่ะเลือดผมไม่พอ
ไม่น้องไม่เป็นไรเช็คชุบเอาเฮ้ยเช็คตาย
ไม่ถึง
เช็คตายเช็คตาย
เอา
กูลงน้ำไอ้เหี้ยแต่กูตาย
เอา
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 ตายเลย
ตายหมดไอ้เหี้ยสรุป
ใครรอดไหม
ไอ้เหี้ยนานว่ะ
ลูก ถ้าลูกคุณตายหมดขึ้นแล้วก็ช่วยได้เข้า
เช็ค เช็ครอดไหม
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ชิบหายแล้วไอ้สัตว์
นนท์อ่ะ
เอาเดี๋ยวพี่ยังไม่โดดเลยเย็น
เย็นนะน้องใจเย็น
อะไรคิดอยู่มีอะไรทางมีทางอะไรที่ดีกว่า
มืดมืดไม่กล้าโดดมืด
เฮ้ยแล้วกูทำไงนี่กูเกิดใหม่แล้ว
ก็มาตรงกูเนี่ย
เออเกิดก็รอเก็บ
น้ำก็อยู่ตรงกลางหลุมเลยอ่ะ
แล้วโดดไม่ถึง
กูโดดไปพอไม้ได้ไหมวะ
กี่ไม้อ่ะ
จะลองโดดดูไหมวะ
เอาไปไป
จะถึงวะ
แล้วมันต้องมีกระดองเต่าก็ได้เหรอ
เฮ้ยไปแล้วเช็ค
เช็คไปแล้ว
เช็ครอดก็โอเค
เหลา
เฮ้ยเขวน้ำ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 
เช็ครอดไหม
ถึงเว้ยวู้
เขวน้ำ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 
ลงมาครับลงมาครับ
เฮ้ยเจ๊กูไม่ถึงกูไม่ถึงกูไม่ถึง
เจ๊รอแล้วก็รอชุบรอชุบรอชุบ
รอช่วยรอช่วยรอช่วยกู
ไปด้วยดิ
เช็คช่วยหน่อย
ไปด้วยดิ
ช่วยบอลอยู่ช่วยบอลอยู่ลงไปลงไป
หน้าจุ่มน้ำหน้าจุ่มน้ำสวยสวยสวย
กูจุ่มกูจุ่มกูจุ่ม
<laughs>
เอ้าเฮ้ยกูไม่ตาย
เหี้ยแอกละแอกละกูแอกละ
เฮ้ยกูก็ไม่ตายว่ะ
ไหนอีกคนไหนอีก
ขวาเลยขวาเลย
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยโดดไม่เป็นไอ้เหี้ยโดดไม่เป็นไอ้สัตว์
มึงก็ลาวได้เท่ไอ้คุยมึงก็ดาวได้เท่
ไปดิมึงไปดิไปดิ
เอากูเก็บหมดไป
ไปดิ
ไอ้เหี้ยลงมาถึงกูเจอตัวคุยเนี่ยโอ้ยไอ้เหี้ยอ้วน
ชิบหายแล้วไอ้สัตว์
ช่วยกูด้วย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 เฮียช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูล้มกูล้ม
โอ้ยกูโดนอ้วนตุ๊บเหี้ยโดนโดนตุ๊บ
คอสโบคอสโบคอสโบ
ไปดิไปดิ
ไปดิกูหลังเพื่อนเนี่ยเร็วเว้ย
เอ้ยกูล้มเร็วเร็ว
รอรับอยู่รอรับอยู่
ไอ้เจ๊
ไอ้เจ๊นะมึงอยากวางมึงออกดิมึงออกดิ
ไปโดดบ้างไปโดดบ้าง
กูกันเดี๋ยวกูเล่นก่อน
ไอ้กูโดนโดนตุ๊บไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยกูโดนโดนตุ๊บไอ้เหี้ย
เราไม่โดดบ้าง
อยู่ไหนไอบอล
คอสโบคอสโบแป๊บเดียวตายคอสโบแป๊บเดียวตายแล้วคอสโบ
โอ้ยกูรอดกูรอดกูกดจะปิ้วมาเลยกูกดจะปิ้วมาเลย
ตายแล้ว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 
เล่นไว้
เฮ้ยกูเพิ่งลุกไอ้เหี้ย
พอดีเป๊ะเลย
เฮ้ยเหี้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอะไรใช้คอสโบลุมยิงแป๊บเดียวตายแล้วเร็วเร็วเร็วคอสโบคอสโบ
เก็บ
แพ้ไอ้เหี้ย
คอนโบเราไม่มีกระสุนอะกันหาจากไหนอ่ะ
ไอ้จมน้ำตาย
นี่เราเจอในกระเป๋าอะไรไม่รู้อ่ะ
เนี่ยแม่
เอ้าแร่ไง
หมดละไอ้เหี้ยครับผม
เราไม่เจอกระสุนเลยเหรอ
จำได้มันมีสองตัวนี่เมื่อกี้มีสองตัว
กูอยู่ไหน
ตัวนึงไปไหนตัวนึงไปไหน มีสองตัวไม่ใช่เหรอ
เอาปืนยิงเหี้ยลง
อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำอยู่ในน้
อยากได้เกาะอยากได้เกาะ
กูอยู่ในชุดทักซิโดด้วยอ่ะ
มาแล่มาแล่มาแล่ครับไอตัวสีฟ้าอยู่ไหนวะ
เก็บไปวะเหี้ย
ำทักซิโดอยู่ไหนทักซิโด
ยิ่งมันไปอีกฝั่งนะครับคนเฮลิคอปเตอร์มันจะเต้
รับทราบครับรับทราบผมรับทราบทุกอย่าง
อันนี้เราลงมาทำอะไรนะ
เนี่ยจะลองมุดน้ำตรงกลางไม่รู้ไปไหน
ไม่จะไปถ้ำหิมะนั่นแหละ
ถ้ำหิมะ
ทางแทนโดดเพลินลืม
มีเฮลิคอปเตอร์มีเพื่อนด้วย3ตัว
แม่งคอสโบไม่มีกระสุนเดี๋ยวนี่ไงลูกธนูเลย
ไอ้เหี้ยตกใจสัตว์การมันจะมาพวกแย่
เข้าหัวเข้าหัวธนูเข้าหัว
สวยครับสวยครับ
อัด
อุ้ยอย่าบอกนะเฮ้ยเชี่ยกูติด
อัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูลอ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 ยไอ้เหี้ยกูลอยได้ไงไม่รู้ลอยได้ไงเนี่ยอุ้ยเย้กี้กูมีแล้วเว้ย
สุดหล่อ
เอามาเต้
มีมีดปลาลงอาคมนะ
กูว่าไอ้บอลออกไม่ได้เฮ้ยออกได้วะ
ได้ออกได้
ที่คำแก้ว
เอามาเต้เร็วเนี่ย
กูวัยรุ่นกูวัยรุ่นตายเว้ยเหี้ยมาดิเหี้ยบ่อย
ไปตรงกลางไปตรงกลาง
ยัง
ทุกคนมานี่แล้วมาตรงกลางหลุมมาแล้วตรงน้ำตรงน้
กด E เพื่อ
ชุดมันน่ากลัวยังเพชร
โอ้มันลึกมากเลยว่ะ
อุ้ยดีฟ
เดี๋ยวนะเฮีย อย่าลืม reload อย่าลืม reload ถังนะครับ
ไม่ได้ reload ถังว่าแตก
กูมีอะไรจะบอกกูลืมใส่ชุดไอ้สัตว์
แล้วเหรอครับ
ถ้ำใหญ่มาก
อุ้ยแหลก
อุ้ยโหลดผีโหลดผี
เลย drop เลย
โดนผี
หลักฐานใหม่
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะหลักฐานใหม่
มีหัวกะโหลกเต็มเลย
ไอ้เหี้ยนี่เด็กวาดเหรอทำไมมันอยู่ในถ้ำวะ
มันบอกบุงบุงแล้วเจอปลาเจอเต่า
เราจะขึ้นภูเขาหิมะกัน
เราไม่มีที่เดินบนหิมะรองเท้าเราเดินได้หรอ
มันครับใช้เชือกสองแล้วก็ไม้เท่าไหร่ไม่รู้อะ
แล้วครับไง
มันจะได้เป็นสโนว์เหี้ยอะไรไม่รู้มันไม่ได้กันหนาวแต่ไว้เดินบนหิมะ
รูอะไรอ่ะ
อ๋อได้แล้วไม้ห้าอันเชือกสอง
หนาว
ไม้ห้าอันเชือกสองได้แล้วอ้าวบอย
รูอะไรก็ไม่รู้
เราลงตามบอยมา
อ้าวมีรูปเฮ้ยเฮียสุดหล่อโอ้โหสุดหล่อเต็มเลย
โอ้ยรอด้วยดิ
กูติด cutscene กูติด cutscene กูติด cutscene ลูก
ติดออกไม่ได้
ไปด้วย
มันได้ยินเสียงว่ะ
เฮ้ย
ไม่รู้กูเห็นคนตาย
พี่มีใบไหม
โอ้ยกูตายกูตายกูตายกูโดนแคมป์กูตาย
โอ้
โอ้ร่วงโดนตีร่วง
เอ้าเชี่ยกูตาย
เฮียอะไรวะ
เอาเฮียแล้วกูนี่กูจะดำน้ำไปไงวะ
แต่แม่งตีกูวะไอ้เฮีย
อีบอยเป็นศพไปแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนกู
เอ้า
อ้าวปล่อยกดอีเหรอ
ไม่แล้วไม่ได้กดอีอ่ะมันตายเลยอ่ะ
เพื่อนกูเป็นศพไปแล้ว
ไม่
พี่กูจะมายังไงวะน้า
เออแล้วกูมาไง
การ์ดอยู่ในกองศพไหนวะนะ
ออกไปรับไง
คีย์การ์ดเหรอ
แล้วก็ได้ครับไปรับตากล้องมาที
ครับผม
จุดไฟครับ
แล้วเครื่องดำน้ำอ่ะแล้วไปไงอ่ะ
เออต้องไปเอาเครื่องดำน้ำก่อนอ่ะไม่งั้นไม่รอดว่ะมัน spawn ใหม่แล้วอ่ะ
ไม่มีปลาไม่หิวกินนะ
แมว
ของบ่อยอยู่ไหนไง
นั่นดิเออช่างมันเถอะ
เจ้าของที่เห็นนะ
ก็แค่ชุดเอง
อ๋อชุดเหรออยู่ที่ตัวกูเนี่ย
เอ้า
มีคนใส่แทนไปดิอ่ะ
แป๊บนึงนะกูไป save ก่อนไอ้เหี้ยแม่งไม่มั่นใจ
โอ้สวัสดีครับ
แต่ว่าแม่งไปไงวะ
แล้วกระโดดมาเลยนั่นแหละ
ทำให้เป็นอดีตเช็คทำให้เป็นอดีตปลาด่าไหมวะ
เฮียอะไรวะตอนดาว
โอเค save
อุ้ยเหี้ยเชิงเทียนเพียบเลย
แม่งมีคนรีบไปกว่าเราแล้วว่ะ รีบไปไหนวะ
เข้าดิเชิงเทียนโคตรสวยเนี่ย
โอ้เพื่อนกูไป
ทำไมไฟฉายมันสว่างจังวะ
เออ
เฮลโล ทางเข้าบอสไอบอลมึงรู้จักว่าเนี่ยทางเนี้ย
ใช่
เชื่อกูดิเชื่อกูดิ
กูไม่ใช่คนนี้
กูเจอเทปว่ะ
เป็นไงวะ
ปลาคั่ว
นี่อะไรเนี่ย ไปไงเนี่ย
ปลาคั่ว
โดนเลย
ทางไหนเนี่ย
เชือก
บอลคลิกขวาเร็วคลิกขวาบอล
อันนี้ ปลาคั่ว เหลือวะ
ดมเลย ปีนงั้นสินะ
โอ้โหก็มีที่ปีนเหมือนดิ ไอ้มังกูวะ
มีเทียนกะโหลกแปะอยู่ตาม
ไปกันเถอะวี วี
ลุยเว้ย
ครับคณะลูกขุน
ดูครับแล้วคณะลูกขุน
ลุยเว้ย
แล้วก็
go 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 go
go go go
ไอ้เฮียอย่ากระทัวจีนมาแล้วครับ
หัวใครไม่รู้เต็มเลยแม่งเอ้ย
โอ้ยตู้
อุ้ยแหลกแหลกแหลกไอ้เฮียเม้งทำอะไรเนี่ย
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เลยใช้ได้เลย
โอ้ยโอ้ย
เนี่ยใครอ่ะ
มันดำปีเลย
ชาโคไอ้เหี้ย
ดำปีเลย
ภาพที่กูเห็นคือเหมือนคนอังกฤษไล่ที่คนพื้นเมืองตอนนี้
เฮ้ยเต็มเลยเต็มเลย
อุ้ยเหี้ยตัวใหญ่
ไอ้เหี้ยมันวิ่งผ่านกูหมดเลยเฮ้ยไปไหนวะ นี่กูวิ่งมาหาไม่อะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ยเต็มเลย
นอนไปดีนอนไปดีเจอเรื่อยกู
มึงก็มาดิเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูน็อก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 
ชุบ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 เร็ว ชุบชุบชุบ
ขอบคุณครับ
มาดิเฮียมาดิมึงไหวกับกูมาล่ามาดิเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูน็อกอีกแล้ว กูตื่นมาน็อกกูตื่น
ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว คาถานินจา
วิ่งมาเต็มเลยวิ่งมาเต็มเลย
มึงไปเรียกพวกมาเยอะเลยเฮียไปเรียก
ไปเนี่ยเย็ดแม่ จุ๊บ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย
ทรมานเหรอวะทรมานเหรอทรมาน เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นน่าปีศาจพันใหม่นี่หว่า
ไอ้มึงทำเฮียอะไรวะพี่บอล ปาระเบิดทำเฮียอะไร
ระเบิดเหี้ยปัญญาอ่อนอีกอะ
มืดชิบหายเลยเฮ้ย
โดนไฟเผาเฮียกูโดนไฟเผาเออ ทำอะไรวะไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยเวลามึงโดนแย่งมึงโทษกูไว้ก่อนสินะไอ้เหี้ยโดนไอ้สัตว์
ไม่ก็สงสัยไว้ก่อนสงสัยไว้ก่อนเฉย
สงสัยไว้ก่อนสงสัยไว้ก่อน
กูยังไม่ได้ทำกูอะไรเลย
ไปสู้มันเวท
ไม่ใครเนี่ยเฮียตกใจหมดเลย สู้มันนี่อะไรกูโดนทีเดียวตาย
นะ อะไรวะ
ไปสู้มัน
ทำไม อ่ะ มึงทำไร
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
มึงก็ปาดิเฮียมึงก็ปาดิ
ตูม
โอ้ย
กูอยากได้ยาอยากได้ของกินว่ะไปหาของจบกัน
มันวิ่งอย่างเดียวเลย มันอยู่โน่น
ขออาหารเลยดิ
เนี่ยอาหารเยอะแยะเนี่ย
เออแง่เอา
เงี้ยเงี้ยเอา
แต่ว่าอาหาร
กูเห็นลงไฟไปหมดแล้วว่ะอ๋อนี่ไง
บอลแง่เลยเพื่อนคิดซะว่ามันคือโครงไก่
พี่บอลเฮ้ย
ว่าไงเนาะ
แขนกูแขนกูเฮ้ยแขนกูโอ้เฮ้ย
แขนกูแขนกู
โอ้
แม่ง
น่ากลัวว่ะไอ้พวกนี้อยู่กับใครเนี่ย
แขนกูแขน
แขนกูแขนกูยังคนเหี้ยเลย
ไอ้นี่ตีนกูเฮ้ยไอ้นี่ตีนกูนะเฮ้ยไอ้นี่ตีนกูไอ้นี่ตีนกู
เฮ้ยขอขาหน่อยดิขอขาหน่อยเฮ้ย
เฮ้ยกูไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ไม่แบ่งกันเลยไม่แบ่งกันเลย ไข่แม่งโอ๊ยตีนกูตีนกู
น่ากลัวมาก
ว่าไอ้เหี้ย
ตีนกูไอ้เหี้ยตีนกู
ไอ้นี่ตีนกู
เป็นคนป่ากู แล้วโดนพวกกู
เป็นเหี้ยอะไรบ่อยตีนกูไอ้เหี้ย
ตีนกูเนี่ยเฮียมึงอะโดนตีนกูดิ
มาเพิ่มแล้วมาเพิ่มแล้วไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชอบอ่ะใส่ทักซิโดแย่งกันกินเท้า
เฮ้ยเหี้ยใครมีนั่นน่ะใครมีไม้อะใส่
เฮ้ยไอ้บอลชุดกูไอ้บอลชุดกูไอ้บอล
มีเดี๋ยวพี่ใส่ให้
ไม่คืนไม่คืนไม่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไหนไหน
ฝั่ง เดี๋ยวต้อง
เดี๋ยวมึงเชยชมได้เลย
ต้องย่างกินคนเดียวนะ
ว่าแต่ต่อชุดไงวะไอ้บอย
ไอ้จิกหัวล้านไอ้จิกหัวล้าน
ตอนนี้มี2โต๊ะแล้วมี2โต๊ะแล้วอื่นๆได้
เปิดโต๊ะ VP แล้วเปิดโต๊ะ
ไอ้บอลนี่ชุดฮูดไอ้บอลเก็บไอ้บอลเก็บไอ้บอล
แล้วมาเรือเนี่ยเปิดโต๊ะ VP
มี2โต๊ะไอ้เพชรมาเสิร์ฟโต๊ะนี้หน่อยเพื่อนโต๊ะนี้โต๊ะนี้ไอ้เพชรเอา
โต๊ะ VP ตอนนี้โต๊ะ VP
น้องน้ำแข็งหน่อยน้ำแข็งหน่อยน้อง
โต๊ะ VP ครับ
มีถุงห่อกลับบ้านมามีถุง
ไอ้บอลตอนนี้กูชุดสูตรยังวะไอ้บอลกูชุดสูตรยัง
โต๊ะ VP ครับ
เฮียมาร้าน luxury มึงจะห่อถุง
สูตรแล้วสูตรแล้ว
ไอ้บอลมึงลองเก็บนี่ดิไอ้บอลลองเก็บนี่ดิ
มีถุงให้กูนั้นหรือเปล่า
โอ้ยโอ้ยอร่อยว่ะ
เฮ้ยชุดสูตรเหมือนกันอ๋อไม่ใช่นี่หว่า
เปิดโต๊ะ VP เปิดโต๊ะ VP อร่อยจัด
แม่งกรอบกู8 หลอดไอ้เหี้ยแม่งหายไปไหนหมดวะรู้สึกเหมือนกูโดนเพื่อนตีเลย
ใช่ตัวเห็นเพชรโดนเพื่อนตีไว้แล้วจู่ๆก็ไฟไหม้ด้วยแล้วตัวก็ชุบขึ้นมาตัวถือกระดองมองทุกเหตุการณ์
ไฟไหม้ไม่รู้โดนไฟไหม้เหมือนกันไอ้ตรงไฟไหม้
เออใครทำไฟไหม้วะ
กูโดนคนคือเพื่อนตีกรอบกูแตกหมดแล้วคือกูเพิ่งโดนคนป่าตีอ่ะ
กูตื่นมันเนาะกูตื่น
ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วคาถานินจา
วิ่งมาเต็มเลยวิ่งมาเต็มเลย
ไปเรียกพวกมาเยอะเลยเรียกไปเรียก
เอาไปเนี่ยเย็ดแม่
งงหรือเปล่า
ไปทางไหนต่อวะไอ้บอลทางเนี่ย
เห็นเหตุการณ์เพื่อนแต่เหตุการณ์ตัวถือกระดองมองหน้าทุกคนอยู่ใครกำลังทำอะไร
อยู่ก็ปัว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 ไอ้เหี้ยแม่ง
อิ่มว่ะอิ่มจัดอิ่มจัดอิ่มจัด
ไปทางไหนอ่ะมันดูใหญ่ยัง
น้ำเดเจ๊อยู่ตรงเหี้ยอะไรวะ
อุ้ยมีกล่องกับเต็นท์มีอะไรวะ
เจ็บอะไรอ่ะ
โอ้ยตีกูเหี้ยตีกู
ทุกคนมีเต็นท์ให้ save นะ save เปล่า
save
save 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 save
เผื่อหลุดเผื่อหลุด
ตายคือได้เข้ามานี่เลย
ไอ้กล้าอยู่วะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
นั่นไงคนที่กล้าอยู่
ไม่ไปเลยมาละ
คนนั้นนี่เองโอ้โหกูไม่อยู่แล้ว
คนที่กล้าอยู่กลายเป็นซอยจุไปแล้ว
อันนี้ไปต่อ
อันนี้ไปต่อวะนี่ใครวะเหี้ยไม่ขึ้นชื่อ
ก้อนหินแบบนี้วะมันไม่ใช่ก้อนหินเลย
อุ้ยนี่มันบอส
เอาไอ้เหี้ยเม้งไอ้สัตว์กูนึกว่า NPC
พี่หลา
เหี้ย
อุ้ย
อุ้ย
เหี้ยแม่งกูจะตายจริงแล้วเนี่ย
คีย์การ์ดอยู่ตรงไหนวะได้แล้วเหรอ
เรามีอยู่ไหมอ่ะ
มี